โอ้โห พี่น้องนะในกระสอบเนี่ย ดูฮะ เกือบเต็มกระสอบใหญ่ๆเนี่ย มีแต่กล้วยไม้เลยนะ เพื่อนน้าเล็กเอามาฝากนะ เพื่อนแจมนะ เพื่อนชื่อแจม เอามาฝากนะ เพื่อนอยู่ที่ตราดฮะมีสวน เงาะสวนทุเรียนอันนี้มันขึ้นกับสวนเงาะสวนทุเรียนฮะ ก็ต้องโละออกนะเอามาฝากน้าเล็ก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้านี้ ช่างมีความสุขเหลือเกินนะฮะ วันนี้ พามาดู ของฝากจากเพื่อนของน้าเล็กที่เอามาฝากจาก จังหวัดตราดนะ เนี่ย นี่คือกล้วยไม้นะ มาเต็มกระสอบเลยเนี่ย แน่นๆอยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวดูกันว่า มันจะมีกล้วยไม้อะไรบ้าง นะ ที่เห็นนี่ก็คือ สายพันธุ์ กล้วยไม้หวาย หวายตะมอยหรือว่าหวายมะลินั่นเองนะก็เป็นกล้วยไม้ที่มี ดอกถือว่า บานวันเดียวนะสีขาวสวยหอม แต่สำหรับเราแล้วจะบานกี่วันก็ช่าง นะ ชอบนะชอบเลี้ยงกล้วยไม้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะมี กี่สายพันธุ์ที่อยู่ในนี้นะแล้วก็ยังไม่รู้เลย เพื่อนเขาบอกว่าน่าจะมีสัก 2-3 สายพันธุ์ เดี๋ยวไปดูกัน ให้ดูกันหน่อย โอ้เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ โดนอันนี้หักไปละไม่เป็นไร นี่ฮะโอ้โหลำยาวๆสวยๆเนี่ย จะปลูกได้โอ้โหเต็ม ป่าเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กยังนึกไม่ออกว่าจะไปปลูกตรงไหนบ้าง โอ้ลำใหญ่ๆงามๆกองามๆเลยเนี่ย เอาไป ผูกเกาะได้เลยนี่มีเดฟ ติดมาด้วยนะ เดฟป่าพวกนี้ ก็เป็นกล้วยไม้ป่าที่ไม่ใช่ป่าไม้ป่าอนุรักษ์ เป็นกล้วยไม้ป่าธรรมดาเรานี่แหละนะ มันอยู่ในเกิดในสวนเงาะสวนทุเรียนเขาก็โละออกนะฮะนะ โอ้โหส่วนใหญ่ก็จะเป็น หวายมะลิเนี่ยแหละฮะ คือพวกนี้มันขยายพันธุ์ง่ายถ้า ความชื้นของเขามีนะ คุณพวก เหมือนกับพวก เฟิร์นต่างๆเนี่ย คือพวกนี้ขยายพันธุ์ง่ายก็คือว่ามันติดลูกติดเมล็ดอะ ติดลูกเนี่ยพอสุกแล้วมันจะแตกกระจายแล้วฟุ้งกระจาย แล้วก็ปลิวไป เกาะตรงไหนมันก็ติดตรงนั้นเกิดตรงนั้น คือในสวนป่าสวนเงาะเนี่ยมันจะชื้นนะสวนทุเรียนสวนเงาะอะไรพวกนี้ มันก็จะติดง่ายเกิดง่ายโอ้โหนี่งามๆทั้งนั้นเลยเนี่ย จัดสวน กล้วยไม้เนี่ยโอ้โหเพลินเลยเนี่ยนะ ก็ ยังเห็นแค่สายพันธุ์เดียวนะ แค่หวายมะลิอย่างเดียว นี่ โอ้โหนี่กอใหญ่ๆ นี่ นี่พิสูจน์ว่ามาจากสวนเงาะจริงๆเนี่ยลูกเงาะ ใหญ่มากนะ คือชาวสวนเห็นพวกนี้ก็ต้องโละทิ้งหมดครับเพราะว่ามันไป ขัดขวาง ทำให้การเจริญเติบโตของพวก ต้นเงาะของเขาเนี่ย ไม่ดี นะ อาจจะไปแย่ง ปุ๋ยจากเปลือกมั่งนะ ฉีดยาฉีดอะไรแทนที่จะไป โดน ต้นเงาะอะไรเต็มที่แต่ว่าไปโดน กล้วยไม้ด้วย อ้าวมานี่ ที่เพื่อนบอกว่ามีอีกนี่ก็คือเนี่ย อันนี้ตระกูลกุหลาบนะ แต่ก็ต้องไปลุ้นว่าเป็น กุหลาบอะไรนะ นี่ติดฝักมาด้วย เป็นกุหลาบกระเป๋าปิดหรือกุหลาบกระเป๋าเปิด นี่กำลังงามๆโอ้ถูกใจน้าเล็กเลยพวกนี้ ตระกูลกุหลาบนะ โอ้โหนี่ เดี๋ยว ตัวนี้เป็น แท่งๆเนี่ยเหมือนกับ อะไรนะ เหมือนกับพญาไร้ใบ ตัวนี้ น่าจะเป็นเอื้องโมกนะดอกสีม่วง นะ โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ย พี่น้อง เยอะอะไรเช่นนี้ นี่ฮะ โอ้โหเนี่ย ทำขายได้เลยนะเนี่ย ไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ย ต้องเลี้ยงไว้ก่อนฮะเลี้ยงไว้ก่อนนะ เลี้ยงให้ดูว่า มันสวยงามยังไงมันออกดอกยังไงนะ โอ้เนี่ย มาดูฮะ ยังไม่หมดเลยจะท่วมตัวน้าเล็กแล้ว นี่ตระกูลกุหลาบ โอ้โห เนี่ยอย่างเงี้ยแม่ค้าเขาขายกันเนี่ยอย่างเงี้ย ประมาณ100นะ นี่ ตัวนี้ เหมือน กุหลาบอะไรเอ่ยกุหลาบเหมือนพวก กุหลาบอีกหนึ่งสายพันธุ์นะเนี่ยใบอย่างเงี้ย ต้องรอลุ้นดอก คือมันแปลกตรง ดอกมันเล็กทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นกุหลาบอะไร นะ ต้องไปลุ้นกันนะไอ้ผลมันเล็กเนี่ยผลมันเป็นแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าใช่เป็นกุหลาบกระเป๋าเปิดกระเป๋าปิดหรือเปล่า มันทับถมมานานก็เอาออกให้มันระบายก่อนนะ โอ้หลายสายพันธุ์จริงๆ ดีจริงๆมีเพื่อน ทำสวนเงาะสวนทุเรียนเนี่ย วัชพืชของเขากลายเป็น สมบัติที่มีคุณค่ามหาศาลของน้าเล็กเลย นี่โอ้ นี่ นี่ ตระกูลกุหลาบ ตระกูลกุหลาบตระกูลโมกโอ้ เยอะแยะเลยพี่น้อง มานี่ เพียบเห็นไหม เยอะจริงๆ เพื่อน ปีนต้นเงาะ โละกล้วยไม้มาให้โอ้สุดยอดจริงๆเลย เนี่ยเพียบเลย ก็สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชม ของฝากจากเพื่อนนะจาก สวนเงาะสวนทุเรียนที่จังหวัดตราดนะ น่าจะเป็นเขาสมิงประมาณนั้นนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะเล็กจะมาปลูกนะ สอนวิธีปลูกใครอยากจะ ดูวิธีปลูกกล้วยไม้ปลูกแบบไหน เดี๋ยวน้าเล็กจะ สอนวิธีปลูกแบบแต่ละชนิดกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ